แจกสูตรบำรุงพืชผักในกระถางให้งามนะครับ ด้วยเจ้าตัวนี้เลย นี่ โอเคนะครับ สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ วันนี้ฮีโร่จะพาเพื่อนมาทำให้พืชผักกระถางของพวกเรางามโตเร็วกว่าที่มันจะเป็นไปได้เนาะให้มันโตเร็วมากๆนะครับ ด้วยเจ้าตัวนี้เลย นี่หลอด ดูดน้ำนี่แหละนะครับ มาไม่ต้องพูดมากหรอก วิธีการทำนะครับ เพื่อนๆให้นำหลอดตัวนี้นะไปตัด แบบนี้ นี่นะครับ เห็นไหม ตัดได้เป็นรูอย่างนี้นะ ตัดให้ทั่วนะครับ เดี๋ยวเราตัดก่อน ผมทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ลักษณะอย่างนี้นะ เห็นไหม ได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไป เพื่อนไปหาไม้มา ทำการเอาไม้นะครับ เสียบลงไปในกระถางของเรานะ ลึกๆไปเลย นี่แบบนี้นะครับ แล้วนำหลอดที่เราได้ทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ มาฝังไว้อยู่ข้างในนี้ นี่แบบนี้นะครับ เสียบไปให้รอบเลยนะ นี่เสียบไปให้รอบเลย ไม่ลง ซาลาเปามาจางมาแล้วครับ มาจางก็มา นี่ฝังไว้อย่างนี้ ใครมีเวลาก็ทำเหมือนฮีโร่นะทำฝังรอบเลยนะครับ นี่ เสร็จแล้ว เพื่อนๆรู้ไหมว่าทำไว้ทำไม นะ รากของพืชนะครับจะต้องการอากาศในการหายใจ เพื่อต้องการหายใจเนาะสังเกตดูได้เลยว่าการปลูกพืชในกระถาง จะงามกว่าการปลูกพืช บนดินลงดินนะ วิธีการปลูกพืชบนกระถางจะช่วยให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก เนี่ยบริเวณขอบเนี่ยนะครับเขาจะมีอากาศถ่ายเททำให้รากพืชโตได้เร็ว แล้วเหตุผลที่ผมฝังหลอดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นรูโพรงทำให้อากาศเข้าไปได้ทางในได้นะครับ แล้วที่เหลือทำการกลบ กดเบาๆพอไม่ต้องกดแรงนะครับ ถ้ามันโผล่มาสูงก็ตัดออกก็ได้ เท่านี้ นี่ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนใช้น้ำหมักขี้วัวนะครับ สัก1ถ้วย ผสมกับน้ำ1ลิตรนะครับ นำไปรดราดกัน นี่นะครับ เพื่อนๆสังเกตไหม น้ำมันจะลงไปไหน มันก็จะไปลงตามหลอดของเรากันแหละ ใช่ไหม ปุ๋ยมันจะลงได้เร็วขึ้นนะครับ ทำให้รากพืชอ่ะมันหากินได้เร็วขึ้นนะครับ ปุ๋ยหมักต่างๆที่เราผสมเทลงไปอ่ะจะทำให้ลงไปหารากพืช ให้ไปถึงรากพืชทันที ทีนี้ทำการเป็นการกระตุ้นนะครับเป็นการเรียก ดึงรากพืชมาหาหลอดดึงรากพืชมาหาหลอดก็เท่ากับว่าต้นของเรา เนี่ยที่เราปลูกเนี่ยมันจะโตเร็ว นี่นะครับ เนี่ยไปลองทำกันดูนะ นี่นะครับวิธีการง่ายๆนะครับ ใครมีหลอดขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ หลอดขนาดใหญ่กว่านี้ก็ได้ เพื่อเป็นวิธีการเพิ่มออกซิเจนนะครับ ให้กับรากพืชนั่นเองเนาะ วันนี้ฮีโร่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหวังว่าวันนี้จะเป็นคลิปที่มีประโยชน์อีกหนึ่งคลิปนะครับ <laughs> ให้กับเพื่อนๆพี่น้องชาวเกษตรของพวกเรานะครับ ไปลองตามกันดูนะครับว่า ได้ผลดีอย่างไรบ้างนะครับมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้ ต่างๆในคอมเมนต์เนาะ นะครับวันนี้อากาศมันร้อนมากครับตอนนี้ ร้อนมากเลยฮีโร่ต้องมาหลบร่ม นะครับถ้าคลิปวิดีโอก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็มาเราติดตามกันว่า 5 โมงเย็น ฮีโร่จะนำเสนอวิธีการทำเกษตรในรูปแบบไหนประเภทไหนแล้วก็เกี่ยวกับพืชอะไรนะครับวันนี้ขอตัวลาไปละนะครับอย่าลืมแชร์ล่ะบ๊ายบายสวัสดีครับ